อนาคตที่คุณฝันไว้จะเป็นจริงไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานอนาคตหรือว่าสิ่งที่คุณฝันไว้ในอนาคตก่อนนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ จะตรงกับสิ่งที่อยู่ในใจคุณไหม สิ่งที่คุณฝันไว้หรือเปล่า 10 ดาบนะคะ พลังงานของความเจ็บปวดนะคะ หรือคุณอยากจะ move on ไปข้างหน้าแล้ว จุดสิ้นสุดของปัญหา จุดสิ้นสุดของความเจ็บปวดนะคะ คุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ พอแล้วไม่เอาแล้วความเจ็บปวดที่มีตรงนี้นะคะ เกินพอแล้วเบื่อแล้ว คิงถือถ้วยนะคะ อาจจะอยากพบเจอกับคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่คุณสามารถพึ่งพา คนที่ปกป้องคุณได้ รักคุณด้วยใจจริงนะคะ รักคุณที่คุณเป็นคุณนะคะ แล้วก็ พอแล้วกับการปิดกั้น การไม่พูดจา การไม่มองหน้านะคะ ถ้าไม่อยากพูดไม่อยากคุยกันแล้ว ก็พอกันแค่นี้ก็ได้นะคะ ขอให้ความสัมพันธ์ที่แย่ๆ มันจบไปแล้วก็ได้พบเจอกับคนที่ใช่ คนที่ดีพอ คนที่เห็นค่าของคุณนะคะ รักคุณที่คุณเป็นคุณเนาะ ถ้าตรงกับพลังงานของคุณกับสิ่งที่คุณฝันไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อเนาะว่าความฝันนี้จะเป็นจริงไหม 5ถ้วยนะคะ คนเก่ารักเก่านะคะ ความทรงจำเก่าๆที่เจ็บปวด ให้มันจบไปนะคะ ให้มันพังทลายไปเลย ไม่ต้องเริ่มใหม่ได้แล้วนะคะ move on ไปข้างหน้านะคะ มองหาสิ่งที่ดีกว่าให้ตัวเองดีกว่านะคะ การเริ่มต้นใหม่ ใครสักคนที่ดีพอนะคะ ที่คู่ควรเนาะ แล้วก็ดูแลปกป้องคุณได้นะคะ The Emperor อนาคตที่คุณฝันไว้นะคะ ถ้าคุณฝันว่าคุณอยากจะ move on นะคะ จากคนเก่า คนที่ไม่เห็นค่าของคุณ คนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำ เสียน้ำใจ เสียน้ำตานะคะ คนที่ปิดกั้นคุณ บล็อกคุณอยู่ตอนนี้ ไม่พูดคุย ไม่หันหน้ากลับมาคุยกันนะคะ ความสัมพันธ์นั้นจะจบไปนะคะ The Tower เนาะ มันจะพังทลายลงไปนะคะ จุดสิ้นสุดของความเจ็บปวดของคุณจะจบลงนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเจ็บหนักไปกว่านี้แล้ว ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกเจ็บไปมากกว่านี้แล้วนะคะ หลังจากนี้คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่ใช่ คนที่เห็นค่าคุณนะคะ อนาคตสิ่งที่คุณฝันไว้จะเป็นจริงไหม ถ้าคุณฝันถึงคนที่ดีคนที่รักคุณนะคะ คุณจะได้พบเจอกับเขานะคะ ความรักที่ไม่ดีความเจ็บปวดที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะไม่มีอะไรที่เจ็บปวดแล้วก็มาทำร้ายคุณได้มากกว่านี้แล้วนะคะ คุณจะ move on ได้ คนที่ปิดกั้นคุณไม่เห็นค่าคุณนะคะ ความสัมพันธ์แย่ๆนี้จะจบไปจะพังทลายไปนะคะ คุณจะได้ move on นะคะ แค่เปิดโอกาสให้กับตัวเอง คนดีๆ คนที่ใช่ การเริ่มต้นใหม่จะเข้ามาหาคุณนะคะ คนรักในอนาคตของคุณนะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่เป็นรักแท้ รักที่มั่นคงนะคะ คอยดูแลปกป้องแล้วก็ support คุณในทุกๆเรื่องค่ะ